วันนี้ผมจะมาแจก mod กันนั่นเอง อันนี้เป็น mod ของแท้นะครับ นี่ไงมีทั้งเขี้ยวมีทั้งอะไรหลากหลายอย่างเลยนะครับ เจ๋งมากมายเลยนะครับอันนี้ แล้วผมจะลองใช้เครื่องปรุงยาดู เดี๋ยวผมจะแสดงอะไรให้ดูนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เอากดก็กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ เอ้ยเอาเขี้ยวใส่เข้าไป ต้องการเชื้อเพลิงด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแสดงอะไรให้ดูเป็น ก็คือเขี้ยวของมังกรตัวหนึ่ง มันสามารถนำมาทำเป็นยาหนึ่งได้นะครับ ทำเป็นยาหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวก็ดูก่อนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอหาอุปกรณ์หนึ่งก่อน โอเคหา Nether wart เสร็จแล้ว เอา Nether wart มาก่อนเลยนะครับ รอก่อนเลยนะครับ ถ้าได้เดี๋ยวทุกคนจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ นะครับ อืม แล้วก็เอาผง creeper มาอย่าได้กลายเป็นยาซัดนะครับ แล้วก็ใส่คงเขี้ยวเข้าไป คงเขี้ยวระดับพิเศษนะครับ งั้นเดี๋ยวพวกเราก็จะมาดูไข่กันก่อนเลย ระหว่างนี้ มาดูไข่กันเลยนะครับ พวกเราก็จะมาอยู่ในหมวดหมู่ของไข่นะครับพวกเราก็หาตัวเลือกใหม่ๆบอสผมจะเอาออกมาหลากหลายตัวเลยนะครับ อันนี้มันมีแต่บอสกันทั้งนั้นเลยถ้าจะเลือก โอ้กดเข้าไป โอเคได้แล้วนะครับแล้วก็ใส่ผม creeper เข้าไปเลยนะ
แต่คนที่บอกว่านั่นคือเรื่องยาพิษเหรอครับ
ไม่ใช่นะครับ มันก็คล้ายๆอู้ ผมจะมาแจก mod นี้นั่นเอง อันนี้เป็นของแท้นะครับ ใช้ อึ๊บ อึ๊บอู้ตัวนี้ผมว่าโหดที่สุดแล้วนะครับ อึ๊บ
แต่วิธีการหาเขี้ยวก็ง่ายเหมือนกับปอกกล้วย
ต้องฆ่ามังกรนะครับ ตัวนี้นั่นเองมังกร ถึงจะได้เขี้ยว
ที่ชื่อว่านากา
มังกรตัวนี้มีนามชื่อว่านากานะครับ อุ้ย
รู้สึกว่าแหลกแล้วแฮะ
ของผมเริ่มแหลกแล้วแค่นี้ก็เริ่มแหลกนะครับโหดสุดๆไปเลยเดี๋ยวผมจะแสดงอิทธิฤทธิ์ยาให้ดู นี่นะครับ มันเป็นยากันพิษนะครับ อ้าวเป็นไงครับ ยากันพิษอะครับ
แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เชื่อว่านี่คือของแท้แล้วก็
ใช่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงอิทธิฤทธิ์ของคำว่าของแท้ให้ดูนะครับ ทุกคนต้องตะลึง นี่นะครับ เราเก็บเสร็จพวกเราก็จะมีสถานะนะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะใช้นี่ของแท้ดูทุกคนอิทธิฤทธิ์ของคำว่าแท้
แต่ถ้าเรามอสอันนี้ร่วมกับอันนึงแล้วก็ใครจะได้ผล
เออนี่ไงของทุกคนคงเชื่อหรือยังนะครับอันนี้ของแท้ นี่เลย คำว่าของแท้ อ้าวนะครับ โอ้ผมก็จะปล่อยนากาเอานะครับ นากาสามารถพบได้ที่ภูเขา
แต่ถ้าเราอยู่ที่ภูเขาเราจะโคตรเสียเปรียบเลยนะครับ
ใช่ไหมแถมไม่ได้ของแท้
เพราะมันหลบธนูเก่งด้วยนะครับ
นะครับแถมไม่ได้
แถมถ้าเราอยู่
แถมไม่ใช่ของแท้แค่นี้นะครับ มันยังมีอีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงอะไรให้ดูนะครับ ผมมีไวยากรณ์ ไวยากรณ์คณิต เอ๊ะ รู้ไหมผมยังมีสถานะอยู่นะครับ โอ้
Masoma
แป๊บหนึ่งนะครับผมต้อง เอาสถานะออกก่อนด้วยการกินนมเอานะครับกินนมน่าจะหายอยู่นะครับ
Tostato.
อู้สถานะไม่หายนะครับมดนี้เป็นมดพิเศษสถานะไม่หาย ผมรู้วิธีการทำให้สถานะหายแล้วนะครับ รู้วิธีการทำให้สถานะหายนะครับ เราจะมาแจกมด
Bersama lagi Tosapo.
เอา เอา
ตายอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่เลยนะครับเพียงตายเลยนะครับ โกรธในเธอไลท์ถือว่าเอาไม่อยู่เลยอะครับ งั้นพวกเราก็จะมาเอาเอ่อของที่พวกผมต้องทิ้งเอาไว้อันนี้กันเลยนะครับ นี่ผมจะมาทำมายากลให้ดูนะครับ แล้วใครก็น่าจะรู้แล้วบางคนสำหรับมอดนี้แต่บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่ามอดนี้มันทำได้ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ความสามารถของอันนี้ก็คือมันทำไม่ได้แข็งนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ผมจะแสดงให้ดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ดูยังไม่รู้นะครับมาดูกันได้เลยนะครับก็คือนี่ เรา
มันจะเป็นน้ำแข็งได้ด้วยนะคะ
ใช่ถือว่าพวกเราสามารถเดินได้เลยนะครับ ทำเป็นทางเดินนะครับสำหรับ ที่กำลังหนีข้ามตัวอะไรอยู่ แค่ถือแล้วเดินมันก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เห็นยังนะครับความสามารถพิเศษ แถมทุกคนสามารถไปทำเป็นที่ทะเลได้เลย แล้วเราก็จะมาดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรกันบ้างมันมีธนูใหม่ด้วยนะครับรู้สึกว่า ธนูใหม่ที่ผมว่านี่ลูกดอกนะครับ เอา งั้นเราก็จะทำเป็นแบบนี้นะครับ เอ้ย กดค้างแล้วก็เอ้ย เอ้ยนี่ไงครับกำลังเออย่ากำลังเป่าอยู่เลยนะครับ ผมจะแสดงฤทธิ์เดชให้ดูนะครับ ที่ไม่มีความสามารถนี้นะครับ อืม
แล้วก็ยังมีมุกฮาฮาเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยครับ มันสามารถถอดหมวกได้แล้วมันจะกลายเป็นหัวแบบนี้ครับ
ใช่เลยนะครับนี่ก็คือคาคามอดของแท้ทำได้อย่างเดียวนะครับสำหรับ
ส่วนของปลอมทำไม่ได้นะครับ
ใช่เลยครับเห็นยังนะครับความที่ว่ามันเป็นของแท้มันมีความประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่บอกว่าขอปรับเวลาก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับค้างค้างค้าง ถ้ามีอะไรขึ้นก็ขออภัยด้วย แถมมันก็จะมีเลื่อนให้ขึ้นดูด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ผมจะให้ดูอะไรนะครับมันสามารถเห็นในนี้ได้ด้วยนะครับ เออหมายถึงว่าเอยผมจะหาตัวสุ่มมามาสู้กันเลยนะครับ อึ๊บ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  ก็คือถือว่าผมมารีวิวแจกมอนนี่แหละอันนี้ครั้งนี้อ๋ออันนี้ผมหยิบมาผิดนะครับเป็นแฟนทอม อึบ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 ล้อมรอบเอาไว้นะ
มันปลอมโคตรจะเนียน
สลับใคร
ตัวสองทีตายเลย
สลับใครที่อยู่ในป่า jungle ระวังตัวนี้ด้วยนะครับสลับใคร อุ้ยมันต้องจะกินแก
หรือว่าป่าที่มีแพนด้านะครับผม
ใช่เลยนะครับ
มันถือว่าอันตรายมากๆเลย
เรียกง่ายๆก็คือ biome jungle นะครับพยายามอย่าเข้าไป อ้าวโอ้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 โห
ยิ่งกว่ากระสุน เอ เค อีกยิ่งกว่า เอ เค ปืน เอ็ม สิบหก อีก
ใช่เลยนะครับ
มามีความสามารถในการเฝ้าบ้านให้เราได้
ใช่เลยนะอุ้ยเฝ้าบ้าน
ตอนที่เรากำลังหนีโดนซอมบี้มันจะจะกลายเป็นเราได้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทุกคนดู ดูทุกคน
มีการเลี้ยงด้วยนะครับ
สามารถเลี้ยงได้นะครับถ้ามันดอกอันนี้ออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ทำแบบนี้นะครับแล้วนะครับ แล้วพอมันดอกออกมาพอเลี้ยงมันก็จะเป็นแบบนี้เอาเลยนะครับนี่ดูเลยนะครับ แล้วจะเอาอะไรให้มันกินนะพอเลี้ยงออกมาแล้วนะครับ
ก็ต้องรอให้มันโตอย่างเดียว
ใช่เลยนะครับ นี่ไง
จนกว่ามันจะโต
ไม่ อุ้ยคล้ายๆเบเบเลยนะครับสำหรับที่ใครรู้จักเบเบก็ถือว่า
โอ้
อุ้ย
แล้วยังมี Easter egg ฮาอีกเกี่ยวกับหิมะนะครับผมบอกเลย
ใช่เลยนะครับ
Easter egg ฮานี้โคตรฮานะครับผมนะ
ใช่เลยนะครับ
กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ ไปอยู่ใกล้ๆมันครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพยายามมันจะมีสักครั้งหนึ่งที่เราสามารถเอาอันนั้นได้ครับของมันได้นะไอ้ตรงกำมือมันอะ
ใช่เลยนะครับต้องให้มันหลับไปก่อน อุ้ย หลับหลับหลับพวก
ตอนนี้มันน่าจะอาละวาดแล้วมันก็ใช้พลังหิมะครับผม เพื่อทำลายศัตรูท่านี้แรงมาก
ใช่เลยนะครับ ทุกคนสามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับมอดนี้ไม่ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ต้องเรียกว่าไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
ไม่ได้โอ้โห
ไม่ธรรมดาโอ้ไม่ธรรมดา
แล้วเราก็มาดูตัวนี้กันต่อเลยนะครับ นี่ ตัวใหม่ๆทั้งนั้น ตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้อู้ อู
ตัวนี้คือพวกคนป่าลาดตระเวนนะครับ
้ ใช่เลยนะครับ พวกนี้จะเป็นฝ่ายลาดตระเวนให้แก่หัวหน้านะคะ หัวหน้าของมันก็คือนี่เอ้ยไม่ใช่นะครับตัวนี้เลยนะคะหัวหน้า แต่ เสร็จแล้วให้นากานั้นลองสู้กับมัน ใช่เลยนะครับ
ผมว่าพูดถูก แบบลูกน้องมันถือว่าโกง
จริงแยกร่างได้ดูทุกคนดูผมปล่อยตัวมันแยกร่างขนาดนี้ ถ้ามันตายมันจะแยกร่างนะครับหัวหน้ามัน
เพื่อมันจะเสกลูกน้องออกมามากขึ้น
ใช่เลยนะครับแล้วผมขอทับคิวก่อนนะครับพอดีรำคาญสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการทับคิวก็ทำตามได้เลยนะครับ นี่ทับคิวแบบนี้นะครับทับคิวง่ายๆ ง่ายๆยิ่งกว่าเอากล้วยเข้าปากเลยทุกคน สำหรับคนที่จำแล้วนะครับจะเห็นว่ามันยาก
ตายหมด
อ้าว โอ้ยเครื่องผมแหลกแหลกเออ แป๊บนึงนะครับผมขอทับคิวอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ของอันนี้มันหายก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับผมค่อย
พอแล้วทับคิวแล้วสิ่งของก็จะหายไปด้วยนะครับ
ใช่เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เออทุกคนดูเกลี้ยงไม่แหลกแล้ว นะครับอันนี้ผมขอใส่หมวกก่อนใส่โอ้ทุกคนถ้าใส่หมวกตัวนี้มันก็จะมีสถานะเร็วนะครับ เพราะเราสามารถวิ่งผ่านน้ำได้เลยแบบนี้ มันไม่ธรรมดานะครับมาดูหน้ากากของแต่ละอันกันบ้างนะครับว่ามันจะมี skill อะไรกันบ้างนะครับอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้เอาเลยนะครับ หน้ากากนี้ผมก็จะทิ้งไปก่อนเลยนะครับ หน้ากากมันมีสถานะให้ด้วย แล้วพวกเราก็จะมาใส่หน้ากากอันแรกก่อนเลยนะครับโอ้มีสถานะตีแรงนะครับอันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจำไม่ค่อยได้ว่าสถานะอะไรอู้ เออเออเออห้าทีตายเลยนะครับใช้มือตี ตีแรงขึ้นนะครับอันนี้น่าว่าจะตีแรงขึ้น แค่นี้กันเลยนะครับอุ้ยอันนี้สถานะขุดเร็วนะครับ อันนี้ก็สถานะ อู้ อันนี้ก็แบบว่าสถานะป้องกันนะครับ
แล้วอันนี้แล้วก็
สถานะวิ่งเร็วนะครับ อันนี้ก็สถานะกระโดดสูงนะครับ
จัมบูทพูดง่ายๆว่าจัมบูทนะครับ
ส่วนอันนี้ก็ถือว่าสถานะที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็จะมีให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ใช่เลยนะครับอันนี้ผมจะมีอะไรให้ดูด้วย
Di sana kali nampak kasi.
อึ๊บนะครับ ดูนี่ก่อนนะครับ โอ้ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับก็ถ้ามี หน้ากากอึ๊บ
Di sana kali nampak kasi.
เห็นยังนะครับ
และทุกคนดูอันนี้นะครับ
Kosato.
ดูนี่ก่อนนะครับผมจะใช้ได้ delete ให้ดู
Kosaria do fadi
มัน จะกลายเป็นลูกน้องเรานะครับเก็บของได้เลย นี่มันก็จะกลายเป็นหน้ากากให้นะครับถ้าเรากดคลิกที่ตัวมัน
มีนี้ทุกคนดูนะครับ
เห็นหน้า
โอ้ ไม่มี
Kosato.
มันไม่กล้าตีเรานะครับเพราะเราเป็นหัวหน้า
นี่แหละ
ย่าออกไปสู้ผมจะ ออกไปสู้
Posana ke sanyo mayo nas kamila za sharida kanumia.
สู้
Di sana kali nampak kasi.
แล้วผมก็จะแสดงอะไรให้ดูนะ
Osona Karina Carita Margarita.
มัน
Osona Margarita.
โอเค
Osona Karina Carita Margarita.
เฮ้ย มันไม่ได้ทำแค่นี้ได้นะครับ ทำยังไงแล้วแป๊บนึงนะครับ นี่ดูทุกคน ดู
Nos Margarita.
สามารถทำให้บล็อกขึ้นได้นะครับถ้ากดคลิกค้าง
Osona Karina Carita Margarita.
มันมีเนื้อนะครับ
Osona Kosabo. Kosato.
โอ้เห็นยังนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาดูนี่ ตามมานี่ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มดนี้
Osona Kosabo.
นี่ไงเหตุผลที่ผมอยากมาแจกก็เพราะ มันไม่ธรรมดาจริงๆ
Kosato.
เออ ยา ดูนี่ทุกคน
ใช้เป็นการปลากลัว
เราสามารถ ยา
ขอทดสอบฝีมือ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังนะครับ
เออทดสอบฝีมือหน่อยดีกว่า
ใช่เลยนะครับ ดูนี่เอาไว้ทุกคน ผมจะแสดงที่ พลังคนตายย่า แสดงบล็อกออกมาได้เลยนะครับ โอ้ย ท่านหมอขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ